ใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองรักอะไร ตัวเองชอบอะไร แล้วสิ่งนี้จะสามารถทำเงินให้กับเราได้อย่างไร ย้อนกลับไปดู EP ก่อนหน้าได้เลยนะคะ เพราะว่า EP นี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกัน โดยการที่เราจะเขียนอย่างละเอียดในทุกๆมิติ ทุกๆมิติในที่นี้ก็คือทางร่างกาย จิตใจ แล้วก็จิตวิญญาณ ทั้ง3ส่วนนี้จะไปด้วยกันนะคะ เราจะใช้จินตนาการเขียนออกมาให้เป็นปัจจุบัน โดยเราจะใช้คำว่าตอนนี้ในขณะที่เขียนในทุกๆด้านเลยนะคะ เดี๋ยวมิ้มจะยกตัวอย่างให้ทุกคนนะคะ ได้เข้าใจมากขึ้น ในส่วนแรกนะคะก็คือทางร่างกาย เราเขียนให้เป็นปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เราทำธุรกิจอะไรอยู่ เรามีบุคลิกภาพแบบไหน วันที่เราประสบความสำเร็จแล้วเราจะยิ้มกว้างขนาดไหน เราจะเดินแบบไหน เราจะหัวเราะแบบไหน ลองใช้จินตนาการของเรา ว่าถ้าวันหนึ่งเราเป็นคนคนนั้นแล้ว บุคลิกของเรามันจะเป็นแบบไหน เราขับรถอะไร อยู่บ้านแบบไหน ข้าวของเครื่องใช้ของเรามันเป็นแบบไหน ทุกสิ่งในชีวิตของเราอะค่ะ มันมีอะไรบ้าง เราตื่นกี่โมง ทำงานวันละกี่ชั่วโมง ทำงานสัปดาห์ละกี่วัน ทำงานจากที่ไหนได้บ้าง เราใช้ชีวิตแบบไหน มีไลฟ์สไตล์ของชีวิตแบบไหน เขียนให้เป็นปัจจุบัน ตอนนี้เรามีรายได้เท่าไหร่ มีกิจกรรมอะไรกับคนที่เรารักบ้าง เราได้ทำอะไรในสิ่งที่เราต้องการทำในแต่ละวันบ้าง หลายคนกลัวนะคะที่จะประสบความสำเร็จ เพราะคิดว่าถ้าเราสำเร็จแล้ว เราคงต้องไม่มีเวลาแน่ๆเลย คงต้องยุ่งมากๆ ไม่มีเวลาให้ตัวเอง ไม่มีเวลาให้กับคนที่รัก ทุกคนรู้ไหมคะว่ามันคือสิ่งที่เราได้เสพต่อๆกันมา มันเป็นประสบการณ์ของคนอื่น และมันก็กลายเป็นสิ่งที่เราสร้างข้อจำกัดให้กับตัวเอง จริงๆแล้วมีคนที่ประสบความสำเร็จมากมายบนโลกใบนี้ ที่ร่ำรวย มีเวลาให้กับตัวเอง และก็มีเวลาให้กับคนที่รักอย่างมากมายเหลือเฟือ เราสามารถที่จะออกแบบชีวิตของเราได้ ใช้จินตนาการของเรานะคะ ในสิ่งที่เราต้องการและปรารถนามันจริงๆ วันที่เราประสบความสำเร็จ ร่ำรวย ได้ทำในสิ่งที่เรารัก เราไม่จำเป็นจะต้องมาทำเองทั้งหมด วันนั้นเราอาจจะมีผู้ช่วยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ เข้ามาดูแล ช่วยดูแลในธุรกิจของเรา เราอาจจะเป็นแค่คนที่วางแผน วางแนวทางในธุรกิจ เราก็สามารถทำงานได้จากทุกที่ เราคือผู้วางเส้นทางนี้ค่ะ ถ้าเราต้องการมันจริงๆ มันก็จะได้แบบนั้น ในส่วนที่2นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของจิตใจ วันที่คุณประสบความสำเร็จแล้ว ได้ทำธุรกิจที่คุณรัก และสำเร็จไปแล้วเรียบร้อย เขียนให้เป็นปัจจุบันนะคะ โดยที่เราจะใช้คำว่าตอนนี้ ตอนนี้เรารู้สึกแบบไหนอย่างไร วันที่คุณประสบความสำเร็จแล้วอะค่ะ คุณจะรู้สึกซาบซึ้งขนาดไหน ขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนในชีวิตของคุณ ขอบคุณกับลูกค้ามากมายขนาดไหน ธุรกิจของคุณได้มอบสิ่งดีๆอะไรให้ใครบ้าง ธุรกิจของคุณได้ไปเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนขนาดไหน คุณรู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยและเต็มอิ่มขนาดไหน รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง รู้สึกไว้วางใจชีวิต รู้สึกไว้วางใจโลกนี้ขนาดไหน คุณรู้สึกว่ายิ่งคุณทำให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยขึ้น มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากมายขนาดไหน ลองเขียนออกมานะคะ ใช้จินตนาการของคุณ เขียนไปให้ละเอียด แล้วก็ดื่มด่ำซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณเขียน ส่วนที่3นะคะ ก็คือทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ทั้ง3ส่วนนี้มันจะไปในทิศทางเดียวกัน ร่างกาย จิตใจ แล้วก็จิตวิญญาณ จะไม่ขัดแย้งกัน ยกตัวอย่าง ถ้าคุณทำในสิ่งที่ไม่ดี จิตวิญญาณของคุณนะคะ มันจะเหือดแห้ง เขาจะไม่อนุญาตให้คุณประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนและก็แบบเสถียรแน่นอน เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ มันไม่ใช่เนื้อแท้ของคุณ คุณคือความรักและความเมตตา คุณคือความดีงาม ดังนั้นสิ่งที่คุณทำมันจะต้องไม่ขัดแย้งกับตัวตนภายในของคุณ ลองเขียนนะคะ แล้วก็ใช้ภาษาให้เป็นปัจจุบัน ว่าตอนนี้คุณภาคภูมิใจในตัวเองขนาดไหนที่คุณได้ส่งมอบสินค้าและก็บริการที่ดีให้กับลูกค้าให้กับผู้คน คุณยึดมั่นในสิ่งดีงามของตัวเองขนาดไหน คุณมีความซื่อสัตย์ มีความจริงใจให้กับลูกค้าขนาดไหน สิ่งที่คุณทำมันเป็นผลดีกับใครบ้าง ค่อยๆเขียนมันออกมา ถ้าคุณยังไม่สามารถเขียนแบบละเอียดได้ ก็เขียนแบบคร่าวๆก่อนก็ได้นะคะ พอคุณเขียนมันจะเกิดภาพ คุณจะได้เริ่มจินตนาการไปกับภาพธุรกิจที่คุณรัก ที่มันสามารถทำเงินให้กับคุณได้ และมันก็สามารถสร้างชีวิตที่คุณต้องการได้ จับไปที่ความรู้สึกตัวเอง ว่าคุณรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณเขียนหรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้รู้สึกดี ก็กลับไปเขียนใหม่ จนกว่าคุณจะรู้สึกดีกับสิ่งนี้ เพราะว่ามันคือการออกแบบชีวิตของคุณ หลังจากที่คุณเขียนและรู้สึกดีแล้ว ให้เอาสิ่งนี้นะคะ มาอัดเสียงเอาไว้ฟัง หรือถ้าไม่อัดเสียงก็หยิบมาอ่าน ก่อนนอน หรือว่าในตอนเช้า หรือว่าตอนช่วงที่เราผ่อนคลาย ถ้าเป็นการอัดเสียงเราสามารถฟังเสียงของตัวเองจนหลับไปได้เลยนะคะ เมื่อเรารู้สึกดีกับสิ่งนี้ และฟังมันบ่อยๆ หรืออ่านมันบ่อยๆ สมองของเราจะเริ่มแยกไม่ออกแล้วค่ะว่าอันไหนเรื่องจริง อันไหนคือจินตนาการ และจิตใต้สำนึกของเราเขาก็จะเริ่มรับเอาสิ่งนี้ เข้าไปสร้าง เมื่อเรามั่นคงในความดีงามแห่งตน มั่นคงในภาพที่เราได้จินตนาการไว้ ความลื่นไหลภายในก็จะนำพาให้เราอะค่ะ ได้ไปเจอกับสิ่งที่เราได้ออกแบบชีวิตของเรา จำไว้นะคะว่าโลกภายในมันคือพิมพ์เขียวที่กำลังจะสร้างโลกภายนอก เราจะเกิดไอเดียบางอย่าง จะมีแรงบันดาลใจบางอย่าง หรือจะมีเหตุบังเอิญบางอย่าง ที่จะขับเคลื่อนให้เราไปอยู่ในจุดที่เราได้สร้างไว้ในจินตนาการ เพราะนี่มันคือการออกแบบชีวิต เราทุกคนทำกันอยู่แล้วค่ะ เราเคยทำมันแล้ว แต่ทำแบบไม่รู้ตัว มั่นคงในสิ่งดีงามแห่งตนไว้นะคะ เพราะคุณคือสิ่งดีงาม และเมื่อคุณมั่นคงในสิ่งดีงามแห่งตน คุณจะรู้เสมอว่า คุณคู่ควรกับชีวิตที่คุณได้ออกแบบไว้